สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูกันที่ตลาดปลาจตุจักรกันบ้างนะคะมีปลามากมายหลากหลายชนิดให้เลือกซื้อกันค่ะ เริ่มกันที่ปลากัดหม้อนะคะตัวละ10 บาทค่ะ มีหลายถุงเลยค่ะอยู่ที่ถุงละ10 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นปลาคาเชลนะคะอันนี้ขายอยู่ที่10 บาทเหมือนกันค่ะตัวละ10 บาทค่ะ ร้านนี้จำหน่ายปลากัดล้วนๆเลยนะคะ ฝั่งด้านบนก็จะเป็น ปลากัดหม้อแฟนซีค่ะอยู่ที่40 บาทอันนี้จะมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะคะ มีปลากัดสวยงามหลายชนิดเลยค่ะท่านใดสนใจนะคะ 0921958836 นะคะ เป็นชื่อร้านปุ้ยปลากัดค่ะ ด้านบนหางสวยๆนะคะอยู่ที่150 บาทต่อตัวค่ะอันนี้ก็จะสวยงามขึ้นมาอีกในรูปแบบหนึ่งค่ะ ร้านนี้เขาก็มีสีเสียดขายด้วยนะคะถุงละ20 บาทค่ะใบหูกวางก็ถุงละ20 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นใบหูกวางนะคะ20 บาทค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายผลิตภัณฑ์ของปลาค่ะ ก็จะมีที่ช้อนปลานะคะตะแกรงช้อนปลาค่ะ40 บาท20 บาท30 บาท10 บาทก็มีค่ะเล็กใหญ่ขนาดต่างกันราคาก็ต่างกันค่ะ แล้วก็มีตู้ปลาจำหน่ายด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คนบางๆค่ะลูกค้าบางๆนะคะก็จะมีช่วงที่แน่นช่วงที่บางค่ะ ตู้ปลาก็มีหลายราคาค่ะ300 400 450 บาทนะคะ เราเดินกันไปด้านในกันต่อค่ะด้านในมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นถุงละ250 บาทค่ะเป็นปลาหมอสีค่ะ
120 100 84 ลายลายข้ามแก้มเลยครับหัวเลยครับผม
กระบะหลุมนี้อยู่ที่120 บาทค่ะ
ไอ้พวกนี้มันจะมีสีแดงๆมีครับมันจะเป็นเนื้อซึมแดงขึ้นมา
ถ้าเป็นกระบะนี้อยู่ที่ตัวละ100 บาทค่ะ
ปลามันจะได้ครบเครื่อง
เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ
มันไม่ได้ฟันปลาแดงซะทีเดียวเป็นเนื้อซึมขึ้นมา
อันนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ตัวละ 80 บาทค่ะ
แล้วเนี่ยมันจะไม่
ก็จะตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะ
ขาดตรงนั้นไป
ราคาก็ไล่ระดับกันลงมาค่ะ 100 บาท 120 บาท 80 บาทค่ะ ปลาหมอสีค่ะ
เนื้อแตกซึมมันก็จะซึมขึ้นมาขั้นแต่มีส่วนเล็กน้อยแต่มุก
แล้วก็มีไม้ประดับตู้ปลานะคะอนูเบียสอเมซอนอยู่ที่ 50 บาทค่ะ ถ้าเป็นมอสน้ำนะคะที่มีโอ่งด้วย ก็จะอยู่ที่ราคา 40 บาทค่ะ ร้านนี้จำหน่ายปลาคาร์ฟล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งถุงละ 200 บาท 300 บาทค่ะ แต่ละถุงก็จะมีจำนวนปลาที่ต่างกันออกไปนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ราคาก็แตกต่างกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ อยู่ในถุงจำนวนหลายตัวเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นปลาโกดักนะคะ140 บาทค่ะ อันนี้เป็นปลาสอดแดงนะคะ100ตัว130 บาทค่ะ ปลาเยอรมันค่ะ100 บาท200 บาทนะคะ50 ตัวค่ะ มาดูที่ปลาทองกันบ้างนะคะ150ค่ะ
ฝั่งนี้ตัวเล็กหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ถุงละ 50 บาทค่ะ
อันนี้เป็นม้ารวมนะคะ50 บาทค่ะ แล้วก็มีบอลลูน50 บาทค่ะ ฝั่งนี้จะมีถุงละ180 บาท250 บาท200 บาทถ้วนนะคะ
เราดูตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปลาสิงอยู่ที่100บาทนะคะ ปลาทองอยู่ที่50บาทค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆตัวน้อยๆนะคะ จำหน่ายอยู่ที่ถุงละ100บาทค่ะ สลับมาดูกันที่หอยักษ์ตัวใหญ่ๆค่ะ ถุงละ450บาทนะคะ มีอยู่1ตัวค่ะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ถุงนี้ก็450เหมือนกันค่ะ ตัวอ้วนๆเลยค่ะ ปลาทองค่ะ ถุงนี้จะ350บาทนะคะ จะเล็กลงมาหน่อยค่ะ
มีสิงดำด้วย
อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ดำนะคะ อยู่ที่ถุงละ60บาทค่ะ
เลือกเลยนะครับพี่ กระทอง
ก็จะเป็นน้องๆกระต่ายนะคะ อยู่ติดๆกับปลาค่ะ ก็จะจำหน่ายอยู่ที่ตัวละ200บาทค่ะ
กระต่ายไทยแต่แท้ที่กระต่ายตัวโต ไทยปะ ดูหูมันจุ่มน้ำเลยอะตอนที่มันถึงตก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาคราฟนะคะ ปลาคราฟอยู่ที่ถุงละ130บาทค่ะ มีอยู่หลายตัวแล้วค่ะ เป็นปลาคราฟตัวเล็กๆนะคะ บรรจุอยู่ในถุงเดียวกันค่ะ
เลี้ยงไหนอย่าเ
ร้านนี้สะดุดตามากๆเลยนะคะ เป็นปลาตัวเล็กๆค่ะ บรรจุอยู่ในถุงมีอยู่หลายประเภทเลยนะคะ มีทั้งปลาทองค่ะ ปลาสอด ปลากุหลาบ ปลาหางนกยูง ปลาม้าลายนะคะ จำหน่ายอยู่ที่ถุงละ 20 บาทค่ะ ถ้าซื้อ 3 ถุงก็จะได้ 50 บาทค่ะ ถุงใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะคะ ราคาก็จะขยับขึ้นมาเป็นถุงละ 50 บาทค่ะ ก็จะมีหลายตัวมากกว่าถุงเล็กๆค่ะ แต่ถ้าอยากได้ปลาตัวเล็กๆให้มีหลายๆประเภทนะคะ เลี้ยงอยู่ด้วยกันก็ซื้อแบบ 3 ถุง 50 บาทค่ะ มีเต่าจำหน่ายด้วยนะคะ ถ้าเป็นเต่าญี่ปุ่นจำหน่ายอยู่ที่ตัวละ 80 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเต่าญี่ปุ่นนะคะ ตัวละ 80 บาทค่ะ ตัวน้อยๆค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นเต่าญี่ปุ่นตาแดงนะคะ อยู่ที่ 1,200 บาทค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งตัวใหญ่อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ตัวเล็ก 20 บาทค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาทองหัววุ้นถุงละ 50 บาทค่ะ แล้วก็จะมีปลากุหลาบด้วยนะคะ ก็ถุงละ 50 บาทเหมือนกันค่ะ
เลี้ยงคนได้ปลาตัวเล็กเลี้ยงคนได้เนี่ย
เดินเข้าไปด้านในกันต่อค่ะ มีอะไรอีกมากมายให้ดูเลยค่ะ
นะครับ
มันรวมหรือผู้หรือเมียนะคะ
ผู้เมียรวมกันครับ
อันนี้สายน้ำผึ้งนะคะ100 บาทค่ะ
ให้กินอาหารน้อยๆบางคนให้
สายน้ำผึ้งถ้าถุงใหญ่จะเป็น200นะคะ
ก็เอาไปแช่น้ำไปก่อน ที่นอกน้ำในอ่างเย็น
ปลารวมค่ะ200 บาทค่ะ
เราเดินทางในน้ำจะอุ่น ยกได้นะครับ ต้องเอาไปแช่น้ำไว้สัก20 นาทีให้อุณหภูมิเท่ากันแล้วก็ปล่อย นะแล้วก็
มีตะเพียน3ถุง
น้องเต่าร้านนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะคะ ตัวละ 1,300 บาทค่ะ เลี้ยงไปสักระยะหนึ่งค่ะ ตอนโตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวละ 80 บาทนะคะ 2 ตัวได้ 100 บาทค่ะ
เป็นตัวผู้ตัวเมียปะ
ไปดูที่กุ้งเชอรี่กันบ้างนะคะ อยู่ที่ถุงละ 100 บาทค่ะ ปลาทองหัววุ้นนะคะ 10 ตัวอยู่ที่ 50 บาทค่ะ แล้วก็มีปลาเรตาขาวด้วยนะคะ ตัวละ 80 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวละ 80 บาทค่ะ มาดูกันที่หินตู้ปลากันบ้างนะคะ มีทั้งกิโลกรัมละ 50 บาท 30 บาท 40 บาทก็มีค่ะ มีหลายสีเลยนะคะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ค่ะ สีสันสวยงามเลยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นกิโลกรัมละ 60 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินเผาค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ใส่ในกระถางต้นไม้โรยหน้าก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่ตัวละ 1,300 บาทเหมือนกันนะคะ น้องเต่าค่ะ
แล้วก็มีปลาต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นบอลลูนรวมค่ะ อยู่ที่ 150 บาทค่ะ เยอรมัน400นะคะ เขียวกับเหลืองค่ะ
มาเดี๋ยวเอาไปให้ไว้อีทที่อีทดีกว่าเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมา อะไร ต้องดู เดี๋ยวให้มันทำปลา
ถุงเล็กๆค่ะ 20 บาทค่ะ
ให้เขาขอบคุณล่วงหน้า เห็นเลยไม่เลือกละ
มีไก่ชิลกี้ด้วยนะคะ ตัวละ500ค่ะ
เดี๋ยวเหลือร้อนอีกตัวเพราะว่าอะไรรู้ไหม
กุ๊กไก่ค่ะ 500 บาท
มันเป็นโซนที่แบบว่าสัตว์มังกรมาเก่าอยู่แล้ว
นี่พี่แล้วมังกร มังกรดีพี่หนูโคตรสวยเลยมังกรอ่ะเท่าไหร่45,000
45,000
แค่นี้ตัวไง
4,500 บ้าตัวนั้นไม่ ตัวนั้นก็ไม่4,000
เฮ้ยมังกรดำป่ะ ดำเก็บ
120 บาทค่ะ อันนี้ตัวละ20-30 บาทนะคะ ตัวละ200 บาทค่ะ อันนี้จะตัวละ60 บาทค่ะ 500 บาทค่ะ คู่ละ200ค่ะ
มันก็จะเป็นสายที่แบบ
แต่ว่าถ้ากองในมันจะปิดกั้นได้ไหมเพราะว่า ก็จะมีไรด้วยนะคะถุงละ10 บาทถุงละ20 บาทค่ะ ไปดูด้านในกันค่ะด้านในก็จะเป็นตัวละ20 บาทนะคะ ตัวละ20 บาทสวยๆเลยค่ะ ชื่อว่านกแก้วเท็กซัสนะคะ A 4,500 บาทค่ะ ปลานกแก้วซานต้าเล็ก 1,000 บาทกลาง 1,500 บาทใหญ่อยู่ที่ 2,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจปลานะคะ 0615619962 ค่ะ อันนี้เจ้าเต่าหมูบินนะคะ 3,000 ถึง 3,500 บาทค่ะ โอ้ย
ด้านบนก็จะเป็นป้ายที่เขียนบอกชื่อปลาค่ะแล้วก็ราคาปลาใน ชื่อต่างๆนะคะ สีสันสดใสค่ะเป็นปลาเยอรมันนะคะอยู่ที่ตัวละ20 บาทค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นฮอยักษ์ตัวละ 400 บาทค่ะ ฝั่งนี้ 600 บาทค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆค่ะ ก็จะมีทั้งราคา 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท ตัวเป็นร้อยก็มีค่ะ เป็นปลาตัวเล็กๆค่ะ ที่ลูกค้าให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าร้านนี้ก็ดูปลาตัวเล็กๆ ก็จะดูน่ารักน่ารักค่ะ ไปเลี้ยงก็จะโตขึ้นมากกว่านี้ไปอีกค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไม้น้ำต่างๆนะคะ 50 บาทค่ะ ถุงละ 30 บาทก็มีนะคะ 40 บาทก็มีค่ะ 3 ต้น 50 บาทค่ะ ตัวละ 50 บาทค่ะ
ตลาดปลาสวยงามจตุจักรนะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ถ้าเป็นวันพุธก็จะมีตลาดลานเล่ปลานะคะ ซึ่งก็จะขายอยู่ในบริเวณลานจอดรถค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ข้างๆกับ JJ Mall นะคะ ท่านใดที่สนใจไปเลือกซื้อกันได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ